เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของมาธาเป็นยังไงบ้างครับสำหรับน,นี้วันนี้เรียกว่ากระแสะตอบรับนี่ไม่เคยไม่เคยเท่าที่เราทํามานะครับของเดนนี่ไม่เคยอยู่ในเลเวลนี้มาก่อนนะครับระดับนี้นี่คือเป็นความน่าตื่นเต้นนะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยมอบให้กับทุทกๆคนนะครับโดยเฉพาะเป็นแฟนของพีพครับ ถามขอถามเลยว่าทำไมตัดถึงใจลึกน้องพีพีมาเป็นผู้ก่แบรนด์อืออ <Okay. S 1> <c oughs> ยากเลยไม่ต้องบอกก่อนเลยนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือว่าพอทุกคนพูดถึงว่ามีเบลลีเนี่ยทุกคนจะคิดถึงอะไระครับทุกคนชอบคิดถึงว่านิวยอร์กก่อนเลยเนาะซึ่งนิวยอร์กเนี่ยทางแบรนด์ของเรามันก็มีความหมายมากกว่าเป็นเมืองนะครับมันคือความหลากหลายนะครับความมีพลังแล้วก็แฟชั่นนิสตายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องพีพีเนี่ยมีทุกอย่างที่บอกมาเมื่อกี้เลยนะครับทั้งสามยาง แล้วก็ก่อนนั้นคือจุยเนี่ยเคยทํางานที่นิวยอร์กกับสิงคโปร์มาก่อนนะครับเป็นครั้งแรกที่มาเมืองไทยพอมาทํางานเนี่ยจะลองชิมกันว่าตัวนี้ซึ่งเป็นตัวที่สําคัญมากที่สุดแบ,บรนด์เนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะเลือกคุณนําเสเนอนะครับแบรนด์แอโนโธเคนคนไหนนะครับพอเห็นน้องพีพีขนตาที่ยาวสวยแล้วก็การที่สามารถน,ร<ม>นําเสนอนะครับขนตาขนคิ้วให้เฉิดฉายได้นะครับอยากเฉิดฉายมานานแล้วฉันมีบรีนมอบโอกาสนี้ให้นะครับส่งทุกคนครับ พี่ๆนะครับเพราะว่าทางแบรนด์ก็ความเชื่อมั <t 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 huh ่นออกเชื Obs ่อใจจากตัวเราว่าเรื่องอะไรหนึ่งใชครั้งถึงเราเปนยงดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆคือตัวพี่เองพี่ได้ยินตัวมาสคาร่าตัวนี้ของทางเบอร์ลินมาตลอดอยู่แล้วครับผมก็เป็นตัวดังเลยคือพอทางแบรนด์ติดต่อมาอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออเราเราเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรามากเราไม่เคยจะพรีเซนต์โปรดักที่เป็นบิวตี้โปรดักที่เกี่ยวกับขนตาหรือคิ้วอะไรอย่างเงี้ยือนกันเป็นครั้งแรกของทุกคนก็ตื่นเต้้นครับผมมแลวกกก็ดีใจาๆ อยากขอบคุณเบเบลีแล้วกันครับที่พีที่มาวานนี้ให้กับขอบคุณค่ะแล้วพี่จูนขอบอกว่าน้องพีพีเกรนลีเอ็กซ์ซีดมาเอ็ t เซคเทคือเกินความคาดหมายที่มากเลยเพราะว่าการการชูดงานตาเนี่ยถือเป็นงานที่ยากที่สุดนะครับสำหรับเครื่องสำอางเพราะว่าน้องแล้วน้องพีพีนี้นำเสนอ sky high mascara ได้ดีมากๆนะครับทั้งตัวตัวผลลัพธ์ของของมัสแคร์านะครับแล้วก็วิธีการที่นำเสนอความเป็นวิวยอเนี่ยคือทำได้ดีมากขอบคุณมากค่ะวิธีการทำงานกับ เป็นยัไงไงบ้างรับทงเบรีก็ สนุกนะครับผมก็เป็นเป็นเป็นพี่รู้สึกว่าคือตัวพี่เองพี่ก็ทำ b e a ี t โปรดักต์หลายหลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นงานตามเหมือนที่พี่พูดเลยคือมันเป็นงานที่ค่อนข้างยากแล้วก็เซนซิทีฟด้วยเพราะว่ามันมันเหมือนว่าเราเราต้องโฟกัสตรงโปรดักต์ตรงนี้อย่างเดียวแล้วเราพรีเซนต์ทุกอย่าง่าดสายตาอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่ชาร์เลนจ์ตัวพี่มากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในในสำหรับตัวพี่เลยครับเป็นทีเซอร์ชาร์ทแรือไม่ใช่เป็นเป็น under this capacity เี็นะครับในฐานะเซ็ตเมบรีเป็นอย่างนี้เป็นเป็นเป็นผู้ชายนะครับนครอาจาครับท่านอันนี้จะเป็นโปรเจกต์ของนี่ของน้องพีพีไหมครับโอ้ยมีกันดิไหมพีพีพี่อยากเมกิทับเพ่นมากยโอ้ยแน่นอนตองให้พีพีพูดว่าเมเบลินนิวยอร์กเองนะครับได้เลยครับใช่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าน้องพีพีเนี่ยเป็น n e ิ e ไอส์เซ็ตเมเบลินนะครับของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นคือไอคือเป็นเปิดตะกันตานะครับเรามีอีกหลายโปรเจกต์แน่นอนที่จะร่วมงานด้วยกันนะครับแล้วก็เมเบลีเราไปเดินด้วยกันนที่ิวยอร์กม ไม่ติดเลยอ่ะไม่ติดเป็นซิลตาเปเนลหรือมีขัดเกลียงหรือเป็นเุดเปิดเริ่มต้นแล้วยาจะเปิดรับความหลากหลายจุยบอกว่าเป็นความหลากหลายกว่าครับอันนี้ดีกว่าเพราะว่าคือความหลากหลายที่เมเตอรีนเบลีนะครับแล้วก็ตัวคือสุดเปลือกก็เป็ีกด้วยก็ถือว่า เป็นเดือนอย่างเช่นตอนนี้เป็นเดือนพายมัมใช่ไหมคบเป็นเดือนที่ทุกคนนี้ออกมาเฉลิมฉลองความเป็นตัวของตัวเองครับถาาหลากหลายนี่มันน่าี่อยู่ในแง่วงมุมนี้าท,ที่ทุกๆคนนะครับได้ออกมาเป็นตัวของตัวเองนะครับไม่ว่าจะมีสีผิวแบบไหนไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับไม่จํากัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นเป็นเดือนที่เราคิดว่าด้วยเฉลิมฉลองความหลมากหลายในแง่มุมนี้ดีวกว่าคืาอฝากไปทันตัวนี้เลยครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ Sky High Mascara นะครับอันนี้แาบจะไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า TikTok นะเป็นไวรัลนะครับถ้าเกิดทุกคนไปดูใน TikTok เนี่ยถือเป็นสั่งดังมาแล้วทั่วโลกนะครับเริ่มแต่ที่อเมริกาไปจนถึงยุโรปนะครับแล้วเข้ามาถึงเอเชียนะครับทอนประเทศไทยเนี่ยรอมาสองปีแล้วนะครับเบรบลินไทยแลนด์เนี่ยมอบ Sky High นะครับให้กับทุกๆคนในเมืองไทยเนาะยิ่งเรียกได้ว่าแบบทางมาสคาร่ายิ่งปัดมุ้งคลุงเราไม่พอคือกันน้ำได้อีกคือทุกๆคนใช้ในทุกๆโอกาสได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น d r e s s e up นะครับ stylish beautiful อย่างนี้หรือว่า every single day นะครับใช้เป็น everyday นครับครับครับผมยังไงก็ตัวเพียงป,ปากฝากเมเปลลีด้วยนะครับผมตัว mascara sky high นะครับผมก็ตัวเพียงพี่ได้ลองใช้แล้วพี่รู้สึกว่ามันมันดีจริงๆนอกจากจะคือมันมีสรรพกุณมากมาย waterproof bamboo extract หรือว่าอะไรอ,อื่นๆคือเยอะมากๆเลยอยากให้ทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับเป็งไงฝากเมเบลีนวยครับ Welcome to Star Society.